สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ROV Mania เช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดจะมารีวิวกิจกรรมนะคะเติมคูปองครบตามขั้นนะคะลุ้นรับโบนัสสูงสุด 1,810 คูปองนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าได้อะไรบ้างนะคะขั้นแรกนะคะ จะได้คูปองนะคะ10คูปองนะคะขั้นต่อมานะคะ จะได้โบนัสนะคะก็คือเราจะสามารถลุ้นรับของรางวัลตั้งแต่5ถึง100คูปองเลยนะคะ ส่วนขั้นต่อไปนะคะก็เหมือนกับขั้นเมื่อกี้นะคะ500ถึง100คูปองนะคะแล้วก็ขั้นต่อมานะคะ500ถึง300คูปองนะคะ แล้วก็ขั้นนี้นะคะก็จะได้10ถึง500คูปองนะคะ ขั้นสุดท้ายนะคะก็10ถึง500คูปองเช่นกันนะคะ แต่ถ้าจะเติมถึงขั้นสุดท้ายนะคะต้องเติมทั้งหมด 2,999 คูปองนะคะแอดก็เติมมาเกินนะคะมาดูซิว่าแอดเติมไปเท่าไหร่นะคะ แอดเติมไปทั้งหมด 3,720 คูปองนะคะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีเข้ากิจกรรมกันเลยนะคะว่ากดตรงไหนบ้างนะคะก็ให้เข้าไปตรงคำว่า หน้ารวมกิจกรรมนะคะตรงนี้นะคะตรงที่แอดวงไว้นะคะกดได้เลย ก็ให้เข้ามาตรงนี้นะคะ ตรงรถเข็นนะคะ เลื่อนมานะคะจะเจอคำว่าโปรโมชั่นเติมคูปองนะคะคือแอดก็อย่างที่บอกนะคะเติมมาแล้วนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะคะ แอดเติมมา 3,000 นะคะ 3,720 คูปองนะคะ มาดูซิว่าแอดจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ รับไป10คูปองนะคะ ดูสิอันที่2ได้มาอีก20คูปองนะคะ ได้มาอีก5ปองเองอ่ะอันที่5นะ ได้5นะคะ ได้มาอีก40นะคะโอเคนะคะถือว่าเยอะนะคะ40เลยนะคะ ดูต่อดูต่อ ได้มาอีก 50 คูปองนะคะ ถือว่าเยอะนะคะ ดูต่อดูต่อ ขอสัก 500 ไม่ได้หรอ ได้ 10 มาดูอันสุดท้ายกันนะคะว่าแอดจะได้เท่าไหร่นะคะ กดเลย โอ้โห ได้มาอีก 100 คูปองนะคะ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะคะ ตอนแรกนะคะ ตอนแรกแอดมีนะคะ 3,720 คูปองใช่ไหมคะ พอกดมาแล้วนะคะ ก็ได้มา 10 20 5 40 50 แล้วก็ 100 นะคะ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าตอนแรกนะคะ อย่างที่แอดบอกไปนะคะ แอดเติมมา 3,720 คูปองใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้นะคะ คูปองของแอดนะคะ ขึ้นเป็น 3,955 คูปองนะคะ ดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ นะคะ โอเคนะคะ สรุปนะคะ แอดได้มาฟรีอีก 235 คูปองนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ นะคะ ก็ดีนะคะถ้าใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเนาะนะคะ นะคะอ๋อสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย